สวัสดีครับ มีเรื่องเล่านะครับ เรื่องราวของคนโคราชนะครับ ภาษาโคราชว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ คนโคราชอำเภอเสริงสางนะครับ บ้านโกลนะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาโคราชก็อยู่บ้านโกลนะครับ บ้านโกลอะไรอย่างนี้นะครับ เขาบ้านโกลเนี่ยเขาจะมีเครื่องปั้นดินเผา พูดเป็นภาษาอีสานก็คือแอ่งหม้อแอ่งก็คือตุ่มใส่น้ำดื่มสมัยก่อนเนี่ย คนโบราณจะชอบเอาน้ำไปใส่ตุ่ม ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีตู้เย็นนะครับ เอาไปใส่ตุ่มหรือแอ่งเนี่ยมันจะเย็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยส่วนมากเวลาใส่น้ำแล้วมันจะเย็นนะครับ เขาก็ไปขายแอ่งมีทั้งแอ่งเล็กแอ่งใหญ่นะครับไปที่หมู่บ้านผมไปถึงประมาณสักหกโมงนี่แหละประมาณนี้นะครับ เป็นหน้าแล้งตะวันก็ตกดินช้าหน่อยนะครับ ก็ยังไม่มืดว่าอย่างนั้นเถอะแล้วมีน้าน้าหมาแกชื่อหมาจริงๆนะครับ คนคนนี้ชื่อหมา อายุประมาณหกสิบกว่าหูแกไม่ค่อยดีนะครับ หูแกไม่ค่อยได้ยินหรอกพูดเบาๆเลยจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ต้องพูดตะโกนดังๆสักหน่อยหน่อยนึงถึงจะได้ยินนะครับน้าหมาเนี่ยแต่แกเป็นคนดีอย่างหนึ่งเป็นคนรู้จักทักทาย คนนู่นคนนี้นะครับนู่นนี่นั่นผ่านไปไหนมาไหนเจอใครเนี่ยก็ชอบถามชอบทักทาย ไปไหนมาอะไรยังไงชอบทักทายชอบถามผู้คนดีไม่ยิงไม่องภาษาอีสานว่าไม่องนะครับ ก็คือไม่ยิงนะครับแล้วทีนี้ พวกที่มาขายแอ่งมาจากบ้านโกรเนี่ยมาถึงตอนหกโมงเอารถหกล้อใหญ่จอดแล้วก็เอารถเข็นเนี่ยทอยทอยทอยแอ่งเนี่ยใส่รถเข็นใส่รถเข็นนะครับถ้าคนเคยเห็นก็จะนึกภาพออกนะครับ ทอยใส่รถเข็นปุ๊บเวลาเข็นเนี่ยเขาจะใช้การเอ่อลากเอาโดยเอาตัวของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในรถเข็นแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ลากไปนะครับ โดยที่ไม่เข็นไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าแอ่งเนี่ยมันบรรทุกใส่รถเข็นเนี่ยสูงมันมองไม่เห็นนะครับ แล้วแกก็ใช้ระบบลากนะครับ แกก็พอขึ้นเต็มคันรถเข็นก็ลากไป พอลากไปก็น้าหมาเนี่ยนะครับ แกก็ไล่วัวเข้าบ้าน ไล่วัวไล่ควายเข้าบ้านตอนเย็นๆนะครับ แกก็เจอวัวควายมันก็อยู่เดินข้างๆถนนนะครับ เพราะถ้ามาเดินกลางๆถนนก็ดินลูกรัง เวลาเดินแล้วมันเจ็บเท้ามันจะเดินอยู่ข้างๆถนนนะครับ แล้วแกก็ทักทายถามบุคคลที่มาขายแอ่งหรือว่าตุ่มน้ำนี่ครับ โอ้ยพากันอยู่บ้านไหนน้อนะครับแกถามอยู่บ้านไหนกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ตอบแกนะครับ เขาก็หันหลังเพราะแกอยู่ข้างหลังรถเข็นเขานะครับอยู่ข้างหลังอ่าแล้วเขาก็แงะหันกลับหลังตอบนะครับแงะ เขาก็บอกว่าอยู่บนโกลนะครับ ภาษาโคราชนะครับแงะหันหลังก็บอกว่าอยู่บนโกลอะไรอย่างนี้นะครับ แกไม่ได้ยินเพราะแกหูไม่ดีเนี่ยน้าหมาน่ะนะครับ อยู่บ้านไหนเกาะแกก็ถามเขาย้อนอีกอยู่บ้านไหนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็แงะอีกอ่า อยู่บนโกลว่าอย่างนั้น โอ้ย จักบาวาจากไหนดอกบ่ได้ยินอยู่บ้านไหนเว้าดังๆเบิ่งข่อยบ่ได้ยินจะเว้าเลยว่ะเขาก็แงะอีกครั้งหนึ่งแงะแล้วก็ตะโกน ดังๆอยู่อยู่บนโกลอยู่บนโกลแกได้ยินแกได้ยินไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอแงะตอนนี้มันแงะนานนะครับรถเข็นมันวิ่งไปนะครับมันไปสะดุดก้อนหิน <laughs> สะดุดก้อนหินรถเข็นหงาย หม้อแองแตกหมดเลย ไอ้ห้าลากเนี่ยไอ้ตายปัดเนี่ยว่ะด่าตาตาน้ำหมาเลยนะครับไอ้ตายปัดเนี่ยกูบอกว่าอยู่บนโกลบนโกลมึงหูไม่ดีเนี่ยมึงไม่ได้ยินที่กูพูดว่าก็อยู่บนโกลนะ ดูสิเนี่ยหม้อแองกูแตกหมดแล้วใครจะรับผิดชอบเนี่ยเออไอ้ฮาลากกูบอกว่าอยู่บนโกลบนโกลโอ้ยกระบอได้ยินเนาะใส่ว่าจังได <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ